สวัสดีครับ
เย็ดแค่โปรแกรม
พอดีลอส
อุ๊ยสวยมาก
Leblanc สีชมพู
ว้าว
โอ้โห
ทุกคนกินข้าวกัน
โคตรเท่โคตรดีโคตรโดน
โคตรสวย
ไหนลองเต้นนี่เต้นยังไงเต้นเหมือนเดิมปะ
ดีด
LeBlanc มันีเต้นอย่างเงี้ยเหรอมันเหมือนลีลาดเนาะดมเคขวด <laughs> คืออะไรวะดมเคขวดที่
เป็ดครับ
อ้าวผมไม่ได้เจอลักซ์เหรอโอ้โห
Yuzuru, Yuzuru, do, do, do.
ไหนไหน ไหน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 
Do, Yuzuru, do.
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยอะคาทัดดาฮาเวตอะมีกบด้วยเหรอ
เออไปช่วยบี้หรอมันโอเค
มีมี
มีกบด้วยเหรอ
สวัสดีครับช่องผมปี
มีกบมันมีกบด้วย กบมันเข้าไปติดในท่อไอเนี่ยไพศา
พบทีมไหม
ท่อไอพ่น
ฝากสวัสดีพี่แซมด้วย
เลิกชื่อไหน
ปอดไหมเนี่ย
นึกว่าไอ้กบที่มันที่มันมากับตัวใหม่ แม่ง กูเจ็บกว่าสักกันอะ มันเคยเป็นป่าที่เข้าขากับผมมากคนหนึ่งเลยนะไอ้ผมแบงค์แต่ไม่ได้เล่นด้วยกันมา
เฮ้ย
เป็นปีแล้ว
เอาไม่โดนอีก
ต้องได้ของของที่ก่อน
my god
เดี๋ยวจะ
โอ้ยต่อจัง
ยิงแล้ว ยิง
เบื่อมึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะใครยิงใครยิงแม่ง
ลำไย
ลำไยไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสามบาทห้าสิบ
ต่อ
ไม่ต้องแฟดเลยครับผมจังหวะนี้
ได้ first blood อ๋อจี จี Steve
เดินดักหน้าอย่างเงี้ยมันแฟดไปทางไหนมันก็ไม่รอด
อ๋อ ลึกสรำคัญแต่ว่าลึกไม่มีมานะ
มันไม่ตายเว้ย
ความรักจะไม่ตกหลุม
สวย
ดีจ้าสวัสดีมินด้วยนะครับ
ไม่มี flash ไม่มี heal
ไม่ไม่มีมานานไม่
มันก็ยังเป็นป่าที่เข้าขากับผมอยู่นะ
ว้าว
อ่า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 ยังไงดาริอุส ดาริอุสเคบี
ออกเลิกก่อน
เรลิอุสเคบีเสียดายมินเนี่ยนเลนนี้วะ
กดจบ
แต่ไม่มีมานาเคลียร์แม่ง
ไหนมีคนถามมาจากเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะจ่าจะเปิดตัวแฟน
อ่าฮ่าฮ่าลีซินมา กูไปสิครับ
ที่มันมีลีซินด้วยเหรอเนี่ย
ยูซูรุ stream ไหมพี่แซม stream ครับมีมีมี เอ้าก็ลีซินป่าไงจ้า
stream ครับผม stream อยู่ช่อง Berserker อยู่
ยูซุรุฮานยูคุณชอบยูซุรุฮานยูมากขนาดไหนครับ
ผมเลิกชอบแล้วอะแต่ว่าผมก็ยังนับถือความพยายามของเขาอยู่
เย็ดแค่คุณชอบสตีฟล็อกแปดขนาดไหนครับ
stream ล็อกแปดเหรอครับผมนี่
คุณ เอฟ ซี เขาไหมครับ
ผมว่าเขาขี้โมนะ
เออผมว่าเขาขี้โม้นะผม
ผมว่าธรรมดานะ
โคตรขี้โม้ครับผม
โอ้
ถ้าไม่ขี้โม้มันจะเป็นสตีฟล็อกแปดได้ไงวะ
โอเค
สวัสดีน้องพึ่งท่านอาจารย์เออต้องอย่างนั้นดิวะ
แค่ น้องพึ่งเขาบอกว่าคุณคุณรับปากเขาว่าคุณจะสอนเขาเล่น
ระวังนะ กลับกลับบ้านกลับบ้าน
โอเค
แอล
เออมาดิน้องพึ่ง วันนี้พี่ไม่ได้ไปลอยกระทงวิจะสอนให้ทั้งคืนเลยจ้ะ
stream delay ไหมไม่ค่อยค่ะ
เออ
ทำไมแซมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยวะน้องเขาสะเทือนใจนะเว้ย
ทำไมวะ ผมก็ทำได้กับน้องพึ่งแค่คนเดียวนี่แหละ
น้องพึ่งพี่มาแล้ว
เออพี่มาแล้วรอพี่ก่อนน้องพึ่ง
น้องพึ่งพี่มาแล้ว
ไปช่วยวิมาวิตามมังกรอยู่
ยังไงมึงอะดาเลียสไอสัตว์ มึงอะแพ้ตัวยิงไกลเว้ยไอไอเตา
ไอเต่า
ว่า
เออ
ไปว่ามัน
ทำไมคุณเรียกมันไอเต่าอ่ะ
มันเต่าจริงๆนะเว้ยมันเป็นตัวที่วิ่งช้ามากๆเลย
สารมัน
มันจะมีใครวิ่งช้ากว่าไออะไรวะมันชื่ออะไรวะที่วิ่งช้า
อ้าวอ้าวยังไงอะเพื่อนยังไงอะเพื่อน
ๆไอเต่า
โอ้ยไอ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 บอสไอเหี้ย
ไอเต่าโดนไอเต่าฆ่า
เจ็บละ
มีแต่คนพิการมาฆ่ากู
กำลังไปกำลังไป
เออ แม่งถ้าไม่หนืดนะ ถ้าไม่หนืดเมื่อกี้เนี่ยหลบ
เออมี
หลบ skill ลีซินได้อยู่
ยุ่งกระรำการ
ฮะกลับกันเหรอ
มันน่าจะกลับแล้วจ้ะไม่ทันหรอก
เปล่าผมมากินผลไม้
กราบสวัสดีพี่แซมสั้น stream เร็วจังวันนี้พี่อ๋อเขา เขา stream LoL กันก็เลยอยาก stream ด้วย ปกติผมเล่น LoL อยู่แล้วไง แล้วอีกอย่างคือผมไม่ได้ไปลอยกระทงนะ เสียแฟดแล้วเหรอพี่ฮะ ฮะ
ตกเข้าไปได้ไหม
ไม่ตายกูบอกเลย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
สวยสวยยูซุรุ
สวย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 ลูกสวยไม่กลับก็ได้มีมีขวดเลือดมีเลือดพอได้
เฮ้ยผมไปรู้มาแล้วเว้ยจ่าไอไอขีด้ขีดนี่คืออะไร
โอ
เคเคนี่คืออะไร
เออถ้าเราตีป้อมก่อนสิบสามนาทีหรือสิบสี่นาทีเนี่ยมันจะได้ช่องละร้อยยี่สิบเหรียญเว้ย
อ๋อ
เออมันจะได้ตังค์
โอ้ยเฮียตาย
ตรงบอกมาเมื่อวาน
โอ้
เดี๋ยวพี่ยังรอพี่ยังรอชุดคุณหมออยู่นะน้องพึ่ง
โอเค ลอย ทีใจลอยแล้วล่องไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เพลินเลยอะ
พี่ยังรอชุดคุณหมออย่างน้องพึ่งอยู่นะ
อะไรก็ไม่ใช่แล้วอย่าง เอาเฮียกดกดคิวได้ด้วย
แซมแซมมารับหน่อยแซม
แม่งอะไรไงเกิดอะไรขึ้น สมองเริ่ม error เล่น LoL นานไปวันนี้ ก็อย่างน้อยก็ได้ assist แบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เอ้ย
ไอเต่า วิ่งตามใครไม่ทันสักคนมึงอะ ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเต่าอะบอกเลย
ไม่ว่ามันสงสารมัน
เต่าสัส
มึงมันเต่า
ไอ้เหี้ยกูขอ
มันได้ยินนี่มันร้องไห้แล้วบอก
กูขออีกสักช่องแล้วกัน
ดีเรามีโซลกะ
สวยสวยสวย
มันมีมันมีคาทัศเรามีโซลกะเว้ย
เรามีฮิวเว้ย
เออมันอัตติแล้วก็อัตติสวนไหม
<laughs> สงสารนะนะถ้าสมมติมันแบบมันไม่ได้อะ
แล้วมันเอา Dark Harvest มาด้วยนะ
ป้อมแม่งจะแหกแล้ว
มันพยายามนะ ดูอะ
เฮ้ยผมมีค่าหัวว่ะสี่ร้อยยี่สิบว่ะเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบว่ะ
เออครับ
เอ้ยจริงปะ
ผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับตาหน้ายังทีมเต็มฮะทีมเต็มทีมเต็ม
แต่มีข้าวหัวว่ะ
ไว้ไว้ ไว้โอกาสหน้า ทำไมจ่าเอาจังครับเออ
skin ใหม่ครับผม มันเป็น buff skin นะ
ผมไปลอยกระทงก่อนนะพี่แซม
ใครที่ทำกระทงอยู่ก็
เย้
แซมนี่ก็โดนโดนไปหลายกระทงเหมือนกันครับเทศกาล
โอ้
ส stream นานไหมฮะก็เรื่อยๆฮะ
ไม่ต้องลงด้วย
สบาย กูมีโซลากะสบาย กูมีโซลากะ ไอเตาเอ็ดเค
ไอเต่า
Nice, nice, nice.
รู้จักปะของจริงอะเพื่อน
ว้าว
ออกเมใจแม่งเลยดีกว่า เอาตังค์ไม่พอเดี๋ยวก่อน ตีแป๊บ
ตอนนี้
เออของจริงของจริงให้มันรู้จักเขาบ้างจินอะของจริงบอกเลย
โอเคไป สวัสดีมาติ้งแต่ว่าเจ๊เจ้านะครับผม
ไม่ต้องเข้าป่า
นะจ๊ะ
เข้าไปทำไมให้ยุงทำลาย เดี๋ยวเสือแดกตาย
เหนื่อยไหม skill
หายนะ
โอเค อุ้ยท็อปโดนว่ะ
<laughs> ตามกูไม่ทันตามกูไม่ทัน <laughs> กูอาสายวิ่งกับเพื่อน
ปิด
โห
ตามไม่ทันเลยดิเพื่อน
สวยแซม สี่หนึ่งสวย
เอาไอ้เหี้ย พวกเรา
ตำนานผมแบงค์ครับ
เกมเร็ว โอ้โหเหี้ยเกือบตาย
ดาเลส ลีซินอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้เนี่ยมันจะพยายามที่จะมาเอาผมให้ได้เนี่ย
โกโฮมโกโฮมเลยจังหวะนี้
ไปก่อนกลับก่อนมันผมนี่ต้องยิงทุกนัดให้ติดคิ
เฮ้ยแซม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 
ถึงจะถึงถึงจะเฟี้ยวได้ฮะ อะไรเอามันเหรอ
อ๋อ ผมจะปั๊มไม่ใจ เดี๋ยวคุณกลางอันตินะ แม่งหนีเลยว่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยหาย หายรับไม่กลับมา
บริสิน
เฮ้ยลีซินอยู่ข้างบนวะเอ้ยอยู่ข้างล่างวะ
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
สบายใจกูละไป
ระวังอ๋อโอเคจะระวังจะระวัง
หาย
นี่ทำไรอ่ะไม้
อ๋อ ทำไมทำไม H กด L แบบนี้
แบบ เฮ้ยเอาว่ะ
อ้าว
โอ้โ
ทำไมแซมมัน
อ้าวยังไงอะเพื่อน
ห
เอาเรื่อง
นะ
เฮ้ย
ยังไงอะเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอะเพื่อน มึงจุกเหรอไอสัตว์
โอ้โห
โอ้โห
จุกเหรอ ฮะ
ทำไมแซมคุณ
โอ้โห
โอ้โห
มาจังวะช่วงเนี้ย
เอสเลยวะเนี่ย
เออ
เอสว่ะ
เอา
ใครวะเนี่ย
รอครับ
แหมผมแบงค์ครับ
ฮัลโหลครับว้าว
นี่
เอ๊ะ
เออ
อย่างสมคำล่ำลือจริง
สวัสดีคนดูยัง
สวัสดีครับคุณดู อ้าวอ่านคลิปเหรอ
เปล่าเปล่าอันนี้ stream stream
แบงค์แบงค์แบงค์เอาไปเลย
อันนี้แบงค์หรือเบียร์เนี่ย
แบงค์ครับ แบงค์ครับ
ทำไมเสียงมึงอย่างนี้วะเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่หรือเปล่า เปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
ไปไปดิ
โอ้ไม่รู้เลย
ตาเลียนหายนะ
เดี๋ยวนี้เสียงโตเป็นหนุ่มขึ้นเยอะ
เกิดเกิดโยนได้
แซมแซมรีซินขึ้นไปข้างบนผมกำลังไป ทำไมกูวิ่งไวขนาดนี้วะเนี่ย
แม่งแฟดมาเอาผมเลยเมื่อกี้เนี่ยดาเลียส สงสัยจะไอ้นี่มากผมยังยิงไม่ไม่เต็มดอกเลย ยังไอ้นี่อยู่
บ๊ายบาย
หลอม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 จ้ะ
แล้วไง
หลอมหลอม
เออหลอมหลอม
ระหว่างอะไรคาทัดไปอะ
<laughs> กินก่อนเดี๋ยวไปป่วนป่าต่อ <laughs>
ดันไปดันไปข้างล่างข้างล่างแบบขอด่วนด่วน
โอ้โห
สวย
แม่ง เซฟการ์ด
เฉียบ
อืม
ฉาบ
ผมแถมให้แล้วจ้ะ
เอา ชีช้ำกระหล่ำปี เกิดแล้วโยนได้
แต่อย่าโยนมากนะ
ป๊อปขอเลือดหน่อย
ป๊อปขอเลื่อนนะ อืม
เอ้ย
แม่งจุก
ยังไง ไอสัตว์ ไอเด็กเหี้ยพวกนี้มันต้องเจอสามทางดิวะ
ใช่ต้องเจอสามทางเลยวะ
ลูก้าพูดหน่อยไอเด็กเฮี้ยพวกนี้ต้องเจอสามทาง
What?
ไอเด็กเฮี้ยพวกนี้ต้องเจอสามทาง
ไอเด็กเหี้ยตรงนี้ไปเจอสาวสาว
<laughs> สามทางอะลูก้าสามทาง
ทาง
อ๋อสามครั้ง
สามทาง
ตัวเซ ไอเด็กเหี้ยไปเจอสามครั้ง
ไอเด็กเฮี้ยพวกนี้
อ๋อ
อ่า
ไอเด็กเหี้ยพรุ่งนี้
ต้องเจอ
ต้องเจอ
สามทาง
สามทาง
เอ
เออ
โอ้ยสงสารแล้วจากคุณสอนอะไรเขาเนี่ย
อ
<laughs>
ตั้งแต่สอนไอ้เนี่ยเป็นหมอยแล้วล่ะ แม่งบอกผม
ฮะ
ไอเด็กเหี้ยพรุ่งนี้ไปเจอ
หมอย
อยู่ดาวอีกอยู่ในหมอยเขาว่า
สามทาง
หมอย
อยู่ไหนหมอย
อาลูก้าอันนี้อ่านอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยที่ไอติ๊กเนี่ยเขาเรียกอะไร
หมอย หมอย
เออเขาเรียกหมอยถูกแล้ว คุณไม่เรียกหมอยเหรอแล้วคุณไม่เข้าใจอ่ะเรื่องเรื่องหมอยคุณไม่เข้าใจอ่ะ
เป็นไง เป็นไง ไม่ผมเข้าใจแต่ทำไม
เออ
เออก็นะ
ผมถามว่าใครสอน
มันก็ มันก็ถูกแล้วไง
สตีฟสอนมาลูก้าบอก
ก็ถูกแล้ว
บ้าบอ
จ้าโอ้ป่าป่าป่าสงสารทีมโน้นน่ะมันอินดี้เกินไปเปล่าวะ
เอาเฮีย เอาป้อมก่อน
จะทำอะไรแล้วเนี่ยเดินไปเดินมา
เธอจะทำอะไร หรือว่าเธอจะกินผัดไทยอ้าวจับได้ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว
เรียบร้อย
เน่เน่เน่สามทางสามทาง
สวย Inhibitor
เออ
โอ้โห ซูเปอร์โซลกะ
เอาเลยจ้ะเต็มที่
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
นัดเดียว
เอาเลย
โอ้
นัดเดียว
เอาเลย
เอาเลย
นัดเดียวรู้เรื่อง
เอาเลย
เอาเลย เอาเลย ยังไงดิยังไงเอาเลย
เอาเลย
เอาชิบหายละ
ผม ผมมาเลยเข้าไปในบ่อมาแล้วนะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหแม่ง
เอาเลย
สงสัยแม่งจะแค้นมาก
โอ
เอาเลยเอาเลย้เอาเลย
แม่งแฟดเข้ามา
เอาเลย
จ้าปล่อยมันจ้าปล่อยมันสงสารมันจ้า
Killing spree.
สงสารมันสงสารมัน
Come on, speed.
จ้าพอพอสงสารมันสงสารมัน
Yuzuru! Yuzuru!
อะไร
Sana Yuzuru!
กูตาย
ไอ้
สวย
หลอมหลอม
สบายสบายเกมนี้
เออ
ง่ายมาก
เอ้ยเอ้ยไออีซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย
ชนะ